หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คะเหตวา ปภาเชทะ โน ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ ญาติพี่น้องลูกหลาน ของกงเซ็งนะครับ จะได้ รวมทั้งพี่น้องชาวอำเภอนาแกที่เป็นญาติสนิทมิตรสหาย จะได้มารวมกันและก็ ส่งสังขารร่างกายของ นายดาบดอกไม้บุญทองล้วนนะครับ คนที่ถือหาบอันเครื่องส่งอันนี้นะเป็นคนสำคัญ ในประเพณีของคนอีสานคนนาแกเนี่ยคนที่หาบนี่เขาถือว่าเป็นคนสำคัญที่สุด แล้วก็ทำไมต้องมาจุด กระบอง หรือจุดขี้ใต้ก็เพื่อบอกให้เป็นแสงสว่างนำทาง นี่คุณ ปฐมพรบุญทองล้วนลูกชายคนโต นายดาบดอกไม้นี่มีเครื่องราชก็คือได้เป็นนายดาบ แล้วก็ อันนี้คือลูกหลานเหลนที่พากันบวช เขาจะไม่ยอมสึกพวกนี้นะ7 วัน 7 คืนสวัสดีครับ นี่คือญาติพี่น้องมาจากทางอุดรธานี แล้วก็ มาจาก หลากหลายที่ ในกับพี่น้องมาจากโคกศรีสุพรรณพอประทีป คือเป็นครอบครัวที่มีญาติพี่น้องลูกหลานหลาย เลยมาช่วยกัน อันนั้นคุณอ้ำ <laughs> ทีมงานของพวกเรามีเยอะครับเพราะนายดาบดอกไม้บุญทองล้วนเนี่ยเป็นประธานชมรมนักกีฬาตกปลาอำเภอนาแก <laughs> เลยมีพี่น้องลูกหลานหลายและคนใน ตระกูลก็หลาย เดี๋ยวต้องเคลื่อนศพไปตั้งแล้วก็จะทำพิธีสงฆ์แล้วก็ ทำพิธีเกี่ยวกับทาง ประเพณี ของ ไทย พี่น้องเฮา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะในขณะนี้นะคะขบวนแห่ศพของคุณพ่อดอกไม้บุญทองล้วน
คุณองุ่น ตีศรีซึ่งเป็นพิธีกร
ได้เคลื่อนจากบ้านเลขที่
เกี่ยวกับ
109 หมู่ที่
การฌาปนกิจ
5บ้านส้งตำบลนาแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
คุณพ่อดอกไม้บุญทองล้วนนะครับ
ได้มาเข้ามายังบริเวณเมรุวัดธาตุศรีคุณ
เขาจะเวียนอยู่ 3 รอบเพื่อเป็น
และจะทำการเวียนเมรุเป็นจำนวน
ประเพณี
3 รอบตามธรรมเนียมปฏิบัตินะคะ
ทำไมต้องเวียน 3 รอบ
หลังจากนั้นจะได้นำโลงศพนั้นขึ้นตั้งด้านบนเมรุและตกแต่งให้เกิดความเรียบร้อยสมบูรณ์
และทำไมต้องเวียนซ้ายทวนเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือการบอกว่า
ก่อนที่จะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธีการต่อไปค่ะ
การที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้นะ มันจะต้องยุ่งยากลำบากทวนกระแส
ค่ะสำหรับกำหนดการงานศพ
สำหรับเณรทีมนี้จะไม่ยอมสึก
งานฌาปนกิจศพของเมรุวัดท่าศรีคุณนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ลำดับแรกก็คือลำดับการถ่ายภาพหน้าศพนะคะหลังจากนั้นจะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสวดมาติกาบังสุกุล
7 วัน 7 คืน นี่นายดาบบัวเรียน เฮียโยชญาติพี่น้องลูกหลานอื่นๆลูกเขย หลานเขย
และกล่าวธรรมสังเวช
นี่ก็ยายแจ๋วยายยูน
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าไตรเปิดนะคะทอดผ้าบังสุกุลและผ้าไตรรองถวายปัจจัยทุนการศึกษาทุนอื่นตามที่เจ้าภาพนั้นจะจัดเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการนำเรียนประวัติพอสังเขปของผู้วายชนประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลพระคุณเจ้าอนุโมทนาวางดอกไม้จันทร์และประชุมเพลิงก็เป็นอันเสร็จพิธีในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อดอกไม้บุญทองล้วนณเมรุวัดท่าศรีคุณแห่งนี้ค่ะ ในขณะนี้นะคะทางคณะญาติญาตินะคะก็ได้กำลังเวียนเมรุนะคะก่อนที่จะได้นำโลงศพนั้นขึ้นตั้งด้านบนเมรุนะคะ แล้วก็ยังมีท่านพระครูกิติพัฒนสุนทรรองเจ้าคณะอำเภอนาแกเจ้าอาวาสวัดศรีจำปาก็ได้เมตตามาร่วมในพิธีด้วยอดีตก็คือท่านเป็นข้าราชการตำรวจนะคะวันนี้ก็ยังมีเพื่อนร่วมรุ่นที่ยังคงมีชีวิตอยู่นั้นได้มาไม่มีพวกเงี้ยวก่อการจราจลในจังหวัดแพร่และจังหวัดน่านจึงต้องส่งกำลังตำรวจนั้นไปปราบปรามปรากฏตามประวัติของพันตำรวจเอกพญาทรงโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำในมหาสมุทรแทนหมึกวาดก็ยังประกาศพระคุณของบิดามารดาไม่เพียงพอนะคะเนื่องจากว่าพระคุณของท่านนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะคะและอีกประการหนึ่งนะคะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า ถ้าจะเอาบิดามานั่งบนบ่าขวาเอามารดามาตั้งบนบ่าซ้ายและให้ท่าน ถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดราดไหลทั้งสองข้าง ก็ยังไม่ทดแทนบุญคุณของท่านนะคะที่ทำให้เราได้เกิดมานะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น คำกล่าวที่เป็น ข้อคิดเตือนใจสำหรับทุกท่านในการที่มีความผูกพันระหว่างผู้เป็นบิดาและมารดานะคะ ในขณะนี้นะคะขบวนแห่ศพนั้นได้เวียนรอบเมรุเป็นจำนวน3รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ ที่ประจำวันผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะท่านใดที่เกิดวันอังคารก็สามารถไปขอ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พ่อหมื่นคงอัตตะและพระเขี้ยวแก้วองค์จำลองที่ได้รับประทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชประเทศศรีลังกานะคะท่านใดที่อยากจะไปกราบสักการะก็เรียนเชิญนะคะที่วัดศรีจำปาห่างจากวัดท่าศรีคุณ ประตูวัดของวัดศรีจำปาตรงนี้ครอบครัวบุญทองล้วนนั้น
พระคุณเจ้าก็จะ ทำพิธีบอกแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์บางเรื่องให้กับ ผู้ตายเนื่องจากพี่ดอกไม้นี่ได้เสียชีวิตด้วย วิธีที่ไม่ปกติเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เพื่อ
ค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะว่าหากมีผู้วายชน
ให้แก้เคล็ดแก้แล้วก็ เพื่อให้บอกถึง
ได้ตายลงอยู่ที่ชุมชน
การ บอกเจ้าที่เจ้าฐาน
อยู่ที่หมู่บ้านของท่านนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะก็จะได้เป็น บุคคลแรกที่ได้มาช่วยเหลือในการจัดการงานศพนะคะดังคำกล่าวที่ว่าเพื่อนบ้านดีศพย่อมงามนะคะ
เพื่อบอกสถานที่
ก็ที่ได้ถวายเงินถวายทองไว้ให้ลูกครับเพื่อร่ำรวยของลูกหลานเด้ออนุโมทนา
พิธีสวดพระอภิธรรมศพที่บ้านเจ้าภาพซึ่งเจ้าภาพก็จะได้นำพัดลมที่เป็นสิ่งเคารพศพนี้นะคะก็จะนำไปมอบให้กับองค์กรต่างๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปและเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
นี่เป็นพิธีที่หาที่ คือแต่ก่อนมันไม่มีเมมเผาศพนะ ก็เลยใช้วิธี การแก้เคล็ดโดยการจอง สถานที่ ท่านธุดงค์เนาะธุดงค์ตลอด ธุดงค์ละขนาด ตอนนี้ก็ได้เวลา เอาสังขารร่างกายซึ่งก็มีแต่ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ ทั้งเป็นญาติกันเป็นลูกเป็นหลานคือทีมงาน
การยกโลงศพขึ้นข้างบน
อำเภอนาแกเนี่ย มีคนเยอะ มีคนเยอะเขาก็เลยช่วยกันดี คนนาแกเนี่ยก็จะช่วยกันดีมากนะครับ แล้วเขาก็ถือว่าถ้าใครได้ช่วยงานศพเนี่ยจะถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงใหญ่นะ ขึ้นไปแล้ว หนังได้หาไทย บุคคลสำคัญ นานๆเจอกันทีถ้าไม่มีเหตุทุกวันนี้อยู่ดีมีสุข ใกล้จะถึง1,000 ล้านแล้วจิตใจดีงามคนนี้แหละ
ในขณะนี้นะคะได้ตกแต่ง ด้าน
พลตำรวจเอกเสถียร
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญครอบครัวผู้วายชนได้ถ่ายภาพหน้าศพขอเรียนเชิญค่ะ
ไหลหลังอันนี้เป็นเพื่อนของพี่ดอก ท่านสยามนี่ก็เป็นอดีตของ
ขอเรียนเชิญคุณยายเพ็ญประภาตรงสนิทหรือว่าคุณยายติ๊กผู้เป็นภรรยานะคะคุณปฐมพรบุญทองล้วนคุณอนุสรณ์บุญทองล้วนและคุณดนัยบุญทองล้วนได้ถ่ายภาพหน้าศพเป็นลำดับแรกก่อนนะคะก่อนที่จะได้เรียนเชิญบุตรสะใภ้และหลานๆได้ร่วมถ่ายภาพค่ะ บุญทองล้วนขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะลูกๆของพี่ตู่ลูกๆของไก่นะคะแล้วก็ลูกๆของช้างนะคะ ไม้บุญทองล้วนเรียนเชิญค่ะ โลกาภิวัตน์นะคะ ยุคอยู่ที่โลกทั้งโลกอยู่ที่ปลายนิ้วนะคะก็สามารถที่จะสื่อสารถึงกันได้ไม่ว่าจะเป็นข่าวสุขข่าวเศร้านะคะ เราจะเห็นว่า ข่าวสารนั้นรวดเร็วนะคะการแสดงความไว้อาลัยในการจากไปของบุญทองล้วนนะคะ ค่ะเมื่อมีลงท่านบอกว่ามีอยู่3ประการนั่นก็คือ
นี่เด้
ตำรวจรุ่น6นะคะที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่อำเภอนาแกนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ก็ยังคง รักษาสุขภาพตรีบัวเรียนวาจนะสุนทรนะคะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลนาแกค่ะ
โทษป่านนี้จะเห็นกันดีใจหลาย เอาถ่ายรูปก่อนตา
ถ้าจะคุยหลัง1วันไม่จบค่ะ
ตาถ่ายรูปก่อนตา
โอเคนะครับโอเคนะครับ
โอเค กูไก่กูไก่
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เงยหน้าหน่อยค่ะ
โอเคนะครับหนึ่งสอง
พี่น้องจาก สกลนครโคกศรีสุพรรณครับ ผู้เฒ่าเว้ายากเด้อ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
เพื่อนร่วมรุ่นของคุณปฐมพรบุญทองล้วน ทำงานหลากหลาย ทำงานทุกอาชีพ
โอเคนะครับโอเคนะครับหนึ่งสอง โอเคนะครับหนึ่งสอง